ตรงนี้3หน่อครับก่อนี้ นี่อันนี้ก็รากออกแล้ว ครับ นี่คือไผ่ที่เป็นกำลังเร่งจำนวนอยู่นะครับ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงนครนายกครับอยู่กับกอไผ่เฉียงรุน อันนี้ของหมอสิทธิ์นะครับ ได้มา3กิ่งครับแล้วก็ เอามาปลูกไว้นะครับ4 เดือนเข้าเดือนที่5ครับ มีหลายท่านบอกว่า4 เดือนไม่เชื่อว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้แต่ว่าต้องให้เครดิตหมอสิทธิ์นะครับว่าเขาชำจนถุงใหญ่ๆนะรากแน่นเป๊ะแล้วครับลุงมาลงแค่4 เดือนเนี่ยก็เลยขยายได้ครับอันนี้เดือนที่5แล้วครับขยายได้ตัดไปแล้วครับ 4-5 กิ่งแล้วครับนี่ดูดิครับนี่ก็มีเห็นไหมครับไอ้เงี้ยก็รอด แต่เราก็ใจเย็นรออีกนิดนึงเลยเดี๋ยวจะตัดไปดูหน่อใหม่เลยครับนี่แป๊บเดียวครับนี่มันเริ่มเลย ได้2หน่อแล้วครับอันนี้เราก็บำรุงนะครับ บำรุงด้วยขี้วัว ขี้ไก่นะครับ3กอครับนี่อีกกอหนึ่งครับ นี่ก็ตัดไปแล้วครับไปชำแล้ว กำลังจะรอตัด ไผ่เฉียงรุนครับ เฉียงรุนก็คือตรงหม้อตัวหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย เขาระบุกันว่าไม่คัน นะครับนี่คือข้อพิเศษว่ามันไม่คันหนาใหญ่ดีครับ แต่ลุงไม่อยากจะบอกว่าคันหรือไม่เพราะเราไม่ได้สัมผัสจริงจังนะครับ นี่ครับอีกกอหนึ่งครับนี่ กำลังแทงหน่อดีเลยครับ นี่ ก็ตอนไปแล้วนะครับ ตอนไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับอันนี้หน่ออันนี้มีรากเห็นไหมครับรากกระจิ๋วหนึ่งครับเพิ่งจะเริ่ม ครับนี่มีก็แทงหน่อมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะต้องเอา บำรุงซะหน่อยนะครับ นี่ก็มีหน่อจิ๋วๆอีกหนึ่งหน่อตรงนี้3หน่อครับก่อนี้ นี่อันนี้ก็รากออกแล้ว ครับ นี่คือไผ่ที่เป็นกำลังเร่งจำนวนอยู่นะครับตระกูลเดียวกันไอ้ตัวนี้คือ Dendrocalamus asper เฉียงรุนนะครับซึ่งกอแม่มันอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองพนมสุราษฎร์นะครับ เราก็ไปเอาไม่ได้ละครับแต่ว่านี่เราได้พันธุ์มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะครับว่าตัวแม่มันเป็นยังไงนะครับสวยมากครับตอนนี้ลุงก็ตัดแล้วชำไปแล้วได้4กิ่งนะครับแต่เดี๋ยวก็เนี่ยกำลังถ้ามองด้วยสายตาที่ติดแล้วนี่นะน่าจะประมาณใกล้ๆ10กิ่งนะครับแต่ว่าเราใจเย็นๆสักนิดหนึ่งเราก็ค่อยๆเฉาะเอาไป นี่การบำรุงของลุงนะครับนี่ ก็ขี้วัวละครับล้วนๆเลยอัดเข้าไป ขี้วัวมั่งขี้ไก่บ้างนะครับนี่ กอใหญ่แล้วครับนี่แป๊บเดียวเอง 4-5 เดือนขยายได้เพียบเลย ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ